ไปเลย ถึงแล้วหมู่บ้านญี่ปุ่น สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่สวนลุงรินนะคะ อยู่ที่เขาย้อยเพชรบุรีค่ะ เดี๋ยวเราไปดูบริเวณข้างในกางเต็นท์กันเลยค่ะ เข้ามาเลยค่ะ บรรยากาศวิวประมาณบรรยากาศญี่ปุ่นนะ อยู่ติดที่เขาย้อย วันนี้เรามาต้นเดือนธันวาคม สวยนะคะ เรามาถึงนะคะ เรามาเช็คอินอยู่ที่ร้านค้าได้เลยค่ะ ค่ากางเต็นท์คนละ 150 บาทนะคะ มัดจำ 50% ถ้าเราจองแบบออนไลน์แล้วมาจ่ายที่เหลือที่ร้านค้าได้เลยค่ะ เข้ามาดูจุดกางเต็นท์ข้างในก่อนค่ะ เขามีอยู่ 2 โซนนะคะ ขวามือนี่คือโซนกลางแม่น้ำสวยนะ แล้วก็อีกโซนหนึ่งนะคะ เป็นต้นสนอยู่ด้านใน เข้าไปดูตรงไหนก่อน บรรยากาศตอนนี้นะคะ 23 องศา อากาศกำลังดีเลย กำลังเย็น มาดูซุ้มไม้ไผ่นะคะ ไว้สำหรับถ่ายรูปสวยๆ วิวสวยนะคะ ทำอารมณ์ประมาณที่ญี่ปุ่น สวยไหม เรามาดูจุดกางเต็นท์ข้างในกันนะคะ เป็นเกาะกลางน้ำค่ะ จุดตรงเนี้ยเป็นจุดที่สวย คนส่วนมากชอบมากางตรงนี้กัน แล้วเข้าไปดูกันค่ะ เดี๋ยวเรากางเต็นท์ตรงนี้นะ จุดนี้สวยอะ่ะ ตรงนี้แหละ ตอนนี้เราเพิ่งกางเต็นท์เสร็จนะคะ ตอน 11 โมง บรรยากาศตอนนี้ก็ประมาณ 25 องศา วันนี้เราจะมาทำกะเพราหมูกรอบ มากินข้าวเที่ยงด้วยกันค่ะ
โอ้ยแห้ง อากาศดีนะพี่ว่า
ไม่ร้อนเลย
ตอนนี้ 11 โมง
11 โมงครึ่ง
26 องศา เมื่อเช้ามา ฝนตก
ฝนตกนิดหน่อย
กางเต็นท์แทบแบบไม่ทันเลยนะ น้ำเย็น อ่ะสน
จม นี่อ่ะบอกมันพี่ครับ นี่มีหมดทุกอย่าง
เราก็มี
เตาก็มีเหล็กย่างก็มี
เด็กย่างใช่ไหม
มีถ่านไหมในนั้น
แต่อยู่ตรงนั้นไม่มีถ่าน
ไม่มีถ่าน
เออเว้ย เขาท่า
งั้นดีไม่ดีนะไปเอานั่นออกหญ้าเขาตาย ถ่ายรูปโอเคดี
ไม่หรอกเดียว
แต่หญ้าเห็นเขาไม่ได้ปลูกนะเป็นหญ้า
อืม
หญ้าธรรมชาติถ้าหญ้าปลูกไม่ใช่แบบนี้
นั่งอยู่นาน ตากแดดเพื่อมันจะสุก
ตัด
ถ้าตากแดดกว่านี้ก็จะสุกเร็ว
ไปย่าง นะ อ่อมไว้
ไหนจิมีเต็นท์หนึ่งอันพัดลมตัวหนึ่ง
ยอมไม่ยอม
ใต้ปีกก็ต้องไหม้หน่อยนึงไม่โดนเลย ไม่โดนไฟ ไหนแดด
มันก็ถอกลงเลย
โอ้โหสีผ่านเลย
เออ
สีผ่านรสชาติ
ใส่มะกอก
รสชาติไม่เผ็ด
ไม่ดู
เดี๋ยวกลับบ้านไปเอามะกอก
อุ้ยหอมอ่ะ
สารคาม
เอา
ว้าวว้าวว้าว
จ้งไปให้ยัง
เออทำไมไม่ขูดหมด
ถ่ายรูป
เอาถ่ายรูปเลย
ว้าย
เสียงเข้าก็ว่า
ไม่มีเสียง
ไม่ครับลูกน้องเขาเหรอไม่กินเขา
ไม่นั่นเลย ในกากอะ
อืม
ได้ความ ร่วมส่วนของ เสียงประกอบ จำไม่ได้
บ้านแฟนมะกอกมาขาย เอามาขายเอามาขาย
แล้วเอาซื้อมา
บอกเขาได้ยินนี่ เก็บไว้รออย่างดีนะ
ที่บ้าน
นั่นตัว
วันนั้นหนูกลับบ้านไปเอามะกอกเอาถุงไปใส่มันเยอะเกินได้มาเป็น กระมังวัดอะ
ไม่
กระมังใหญ่กระมังซักผ้าของวัดอะ บอกเอาไปเลยเอาไปเลยเก็บเลยดิ
แล้วก็เกรงใจด้วย
ใหญ่ก็คือ
ที่วัดด้วยนะ
ใจเหลือเกิน
เป็นของวัด
อะไร เลย ไม่กดนี่ผมไม่ ทำอะไร
กินเนื้อมากกว่า
ยิงไก่เหรอ ให้บีบให้
ชว
ชนชนผู้ชายหมดแก
น
เปิดได้เปิด
้ว
ฮะ
แฟนหน่อย
หมดแก้วเลยเหรอ
ผู้ชายอ่ะผู้ชายหมดแก้ว ยิน
อ้าว ก็จะหันมาถ่ายนี่ มืดไปละ
อะไร
เขา เจ็บตา
อืมตัด ได้ตัดข้างฝา ให้ข้างนอกรู้ไงว่าอาบน้ำ
อืม
สารข้างเหรอ
สาดข้างๆสาดซ้ายสาดขวาหลบอยู่นั่นแหละ
1 2 3 4 5 3 4 5 5พอ
ไม่จริงนะ
7 8 9 10พอก่อน
เปิดเพลงได้ยัง
ยัง
แสบตา
ต้องเอาน้ำเปล่าปะ
ไม่เอา
เปิดเอง
ไหลเพราะปากฟ้าโห
อ้าวโหระพาไปไหน
นี่นี่
อ๋อไม่กินเหรอ เข้ามาดูบรรยากาศตอนเย็นนะคะ บรรยากาศภายในลานนะ ตอนนี้ก็ประมาณ 24-25 องศา อากาศกำลังดีเลย เข้ามาดูเลยค่ะว่าตอนเย็นบรรยากาศเป็นแบบไหน วันนี้เรามาสังสรรค์ตรงเกาะกลางน้ำนะ กฎระเบียบของสวนลุงรินนะคะ ก็คือเหมือนกฎระเบียบของร้านทั่วๆไป คือห้ามเสียงดังหลัง4 ทุ่มค่ะ บรรยากาศดีนะ ตอนนี้บรรยากาศกำลังดีเลย อากาศเย็น บรรยากาศฟีลเหมือนเดินอยู่ในประเทศญี่ปุ่น
สรุปที่นี่เป็นยังไงบ้าง บรรยากาศดีนะ
ก็สำหรับทริป3วัน2คืนนะคะ ที่สวนลุงรินเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรีก็ประทับใจมากเลยค่ะ เจ้าของร้านบริการดีให้คำแนะนำดี แล้วก็ห้องน้ำสะอาดนะ เป็นลานที่ติดกับภูเขาทั้งอากาศแล้วก็บรรยากาศดีๆมากเลยสำหรับใครที่จะมากางเต็นท์นะ ขับรถจากกรุงเทพประมาณ1ชั่วโมงครึ่งเท่านั้นเองค่ะ แนะนำเลยสำหรับทริปหน้านะ เราจะไปปักสมอกันที่ไหนดีกดติดตามได้ค่ะ บ๊ายบาย